ว่าปลอดภัยไหมวิสุทธ์เอ๋ยวิสุทธ์เร็วเร็วเร็วเริ่มหายใจเริ่มต้นคอเลยเข้าโค้งเข้าโค้งซิกแซกซิกแซกออกมาเลยโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกเอาไว้ถอยหลังปักถอยหลังเอาไปหันไม่ทันเอาเร็วเอาเร็ว
ทีมนักแข่งนะครับที่
ทางละครั้งรถไปตำบลศิลาโน
ไม่ใช่ เต็มยัง
ออกออกออกไปก่อนเลยขณะนี้ออกไปแล้วไม่รู้ว่าเดชชนะหรือว่าวีรศักดิ์เดชชนะมาในร่องน้ำเหลืองร่องเหลืองช่องเหลืองวิ่งแซงเข้าโค้ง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 วีรศักดิ์ทนไม่ไหว
จะวนเราจะต้องวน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 อยู่อย่างนี้สองรอบนะครับในแต่ละเสาตอนนี้กำลังวนรอบเสาที่สองวนแล้วว่าบอกแล้วยังวนอยู่วนอยู่สีเหลืองนี่เป็นวีลบตาคำสีขาวเป็นเดชนะตอนนี้ยังสูสีสูสี
ซิกแซกซิกแซกได้หรือไม่ได้
ตอนนี้มาเข้าสู่ซิกแซกกันแล้วแหละแซกซิกแซกไปซ้ายกันดูช่วงล่างว่าของรถไถคูโบต้ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็จะชนที่ถงต้องชนให้โดนแล้วก็จะชนที่ถงต้องชนให้โดนแล้วก็ถอยหลังแล้วก็จะเข้าไปจุดสตาร์ทแล้วไปถอยหลังเข้าจุดสตาร์ทรถไถเข้าก่อนเด้อ นั่นเอียงแล้วก็ถอยอย่างรวดเร็วเข้าไปเรียบร้อย
ไป ออก ไป จริงๆโอ้โห ดูลูกนี้ครับหนึ่ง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 ไปเลยเว้ยเข้าโค้ง
รอบที่สามทางคู่ไอ้สีเหลืองไม่ใช่ไอ้สีขาวนะมันเป็นสวายหัว ข้าวออกไปก่อนแล้วเด้อ
ชัยเอ๋ยชัยวัฒน์ทันหรือไม่ทันชัยวัฒน์เอ๋ยทันไม่ทันพิสุทธิ์ไม่ทันแล้ว
โยแซมเดชนะเอา พร้อมแล้วไม่รอช้าไปเลยไม่รอ กำลังเลี้ยววนรอบเสากันทั้งคู่นะวนละเสาละสองรอบตอนนี้วนที่เสาที่สองอยู่รถเที่ยวขึ้นทั้งคู่
โอ้โห ขับรถไปเดียวชนตั้งตั้งตั้งถอยหลังออกมาเลยปาด เข้าไปแล้วเข้าเกียร์ออกไปไปไปเข้าไปแล้วถึงถอยหลังจึ๊กจึ๊กจึ๊กแถมเก้ามาเลย
กันเบรก แล้วก็ถอย
ออกไปแล้วอ๋อจริงซะด้วยโม้ไปถึงแล้วเขายิงแข่งกันเลยทีเดียวเดินโม้ไปโม้มาโม้ไปโม้มาบอกว่านี่มัน
ตอนนี้ใครถึงก่อนไปตามตัววีรศักดิ์วีรศักดิ์จะตั้งลำก่อนได้ไหมวีรศักดิ์ตั้งลำแล้วแล้วก็วีรศักดิ์ตั้งลำแล้วก็ถอยเข้าที่ตามมาด้วยเดชนะตั้งลำแล้วก็ถอย
ออกไปเลยเฮ้ยออกจริงซะด้วยออกไม่ทันหรือไม่ทันลูกบ้านแทงออก
ผู้ใหญ่วัดจะได้ผู้ใหญ่
ไปแล้วขึ้นลูกนะไอ้จะเอาเท
ตะบันแข่งเบรกนั่นเอียดแล้วก็ถอยดังลวดแล้ว
เที่ยวสุดท้ายเที่ยวที่สองของคู่ ชิงชนะเลิศไปตัวคุณเว้ยไอ้แมลงตัวน้อยไอ้แมลงตัวใหญ่มึงตีกูด้วยมาแล้วเว้ยที่สุด
เทียสีส้มเจอกับจิรายุทธจำลองตอนนี้ผ่านเดินลูกละนาดแล้วเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไปวนอ้อมเสาวนอ้อมเสาที่หนึ่งกำลังสูสี
เอ๋ยแม่ยนาง ของไทยจะดีจะแข็งพร้อม
เที่ยว เที่ยวที่สองแล้วเที่ยวแล้วสองแล้วมาแล้วเที่ยวที่สองสัญญาแล้วให้สัญญาแล้วคู่ชิงชนะเลิศของคู่
บอก บอก
รอบที่สองทั้งหมดเสาละสองรอบตอนนี้กำลังวนกันอย่างสูสีและดูพอดีสูสีแล้วก็ไปเสาที่สองหรือวงเวียนที่สองวนแล้วครับตอนนี้วนรอบที่หนึ่งของเสาที่